ขอน้อมน้อม แด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมกราบ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยากจะขอนำเรื่อง ย้อนรอยตำนาน สามอภินิหาร เรื่องเล่าศิษย์ของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร พระอริยสงฆ์5แผ่นดิน หลวงปู่หมุนนับเป็นหนึ่งในทายาทผู้สืบทอด สายเวทวิทยาพุทธาคม ในสายสมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก ราชอาณาจักรลาว ที่ยังดำรงขันอยู่ในปัจจุบัน โดยสมเด็จลุน เป็นที่เลื่องลือในคุณธรรม และอภิญญาอภินิหาร อาทิสามารถเดินบนน้ำได้ ย่นระยะทางได้ แปลงร่างได้ เดินทะลุภูเขาได้ กล่าวกันว่า พระภิกษุสงฆ์ยุคก่อนโน้น ต่างดันด้น สืบเสาะหาสมเด็จลุน เพื่อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ศึกษามหาวิทยาคม ตลอดจนวิปัสสนากรรมฐาน ในการครอบวิชานี้ ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชา วิทยาคม ในสายของสมเด็จลุน แห่งนครจำปาสัก ซึ่งว่ากันว่า จะเรียนจบต้องใช้ความวิริยะ อุตสาหะ บำเพ็ญเพียรเป็นอย่างมาก ได้จำวัดพักผ่อน วันละ4 ชั่วโมงเท่านั้นเอง อาหารก็ต้องฉันแค่มื้อเดียว และขั้นตอนสุดท้ายที่จะสำเร็จวิชานี้ จะต้องทดสอบอย่างพิสดาร อย่างไรก็ตาม เป็นที่เชื่อกันว่า หลวงปู่ลุน ท่านสำเร็จวิชาสำเร็จธาตุสี่ มาจากสายสมเด็จลุน ซึ่งเป็นที่รู้กันว่า วิชาสายนี้ลึกลับเกินที่ปุถุชนคนธรรมดา จะเรียนได้สำเร็จ ผู้ที่จะเข้าถึงได้ ต้องเป็นผู้ที่มีบารมี มาแล้วนับชาติไม่ถ้วน เพราะการควบคุมธาตุสี่ได้นั้น ผู้ที่จะสามารถทำได้ ต้องสำเร็จจตุตถายาน เป็นบทฐานในการทำ และยังต้องมีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของกสิณจตุธาตุทั้งสี่ ได้แก่ ดิน น้ำ ลม และไฟอีกด้วย นั่นจึงส่งผลให้ หลวงปู่หมุน ท่านมีบารมีมาก ท่านเองได้แสดงอิทธิฤทธิ์ มาแล้วหลายต่อหลายหน ซึ่งหนนี้ เราจะขอยกมา3อภินิหารต่อไปนี้ เจ้าของโรงเลื่อย ย่านวัฒนานคร ได้ประสบเหตุการณ์แปลกประหลาดเกี่ยวกับหลวงปู่ คือเมื่อช่วงกรกฎาคม พ.ศ. 2542 เขาได้เข้าไปทำธุระอย่างประเทศลาว ขากลับ ได้อาศัยรถกระบะนั่งกลับมาในช่วงเวลากลางคืน ระหว่างทางมีฝนตกฟ้าคะนองรุนแรง เขาได้นั่งอยู่กระบะท้าย ที่ไม่มีหลังคาคลุม ซึ่งนั่งรวมกับคนงาน ของคนไทยประมาณ 7-8 คน มีความกลัวมากจึงตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่หมุน ให้มาช่วยคุ้มครอง พอถึงที่หมายแถวกระบินบุรี ผลปรากฏว่า เจ้าของโรงเลื่อยนั้น ไม่เปียกฝนเลย ส่วนคนงานอื่นๆที่นั่งท้ายรถมาด้วยกัน เปียกฝนทุกคน พอถึงเวลาจึงเข้าไปกราบหลวงปู่ ขอสร้างกุฏิถวาย เพราะช่วงนั้น ท่านเพียงกางกลดนอนในกระต๊อบเก่าๆเท่านั้นเอง กล้องแตก ปาฏิหาริย์กล้องแตก เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2542 มีชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งมาเที่ยวที่วัด เพราะเห็นว่ามีธรรมชาติที่สมบูรณ์ ผ่านมาเห็นหลวงปู่หมุน จึงถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก หลวงปู่ยกมือห้ามไม่ให้ถ่ายรูปแล้วพูดว่า ถ่ายบ่ได้เด้อกล้องสิแตก ฝรั่งเหล่านั้นฟังไม่เข้าใจ จึงกดชัตเตอร์ถ่ายออกไป แต่ผลปรากฏว่า กล้องราคาแพงๆเกิดเลนร้าวขึ้นมาทันที ทำให้ฝรั่งกลุ่มนั้น เกิดความแปลกประหลาดใจอย่างมาก และเกิดความเลื่อมใสจึงเข้าไปกราบหลวงปู่ และถวายเงินสดประมาณ 30,000 บาท ท่านรับเงินนั้นแล้ว ก็โยนเงินปึกนั้นคืนให้เขาและบอกว่า ข้าบ่ได้มาหากิน เอาเงินของเอ็งขึ้นไป พิชิตโรคร้าย พิชิตโรค คุณสิทธิชัย หุ้นส่วนร้านแสงรุ่งเรืองพลาสติก ได้ไปกราบขอของดีจากหลวงปู่ พร้อมคณะของท่านพระอาจารย์มงคล พอกลับมาตอนกลางคืน ลูกสาววัย2 ขวบ ได้เกิดอาการร้องไห้ ดิ้นทุรนทุราย ประกอบกับเป็นเวลาดึกมาก จะไปหาหมอ ก็ไม่ทัน จึงอธิษฐานต่อหน้ารูปหลวงปู่ ขอให้บารมีหลวงปู่ ทำน้ำมนต์ใส่ในแก้วให้ลูกกิน ปรากฏว่า ลูกสาวซึ่งมีอาการเกร็ง ดิ้นไปดิ้นมานั้น หายปานปิดทิ้ง และกิจการที่เคยซบเซา ก็กลับมาขายดิบขายดีปานเทน้ำเทท่า ซึ่งผิดกว่าแต่ก่อนเอามาก ทั้งนี้เพราะเขาเป็นคนปฏิบัติธรรม และขอบารมีปู่เป็นที่พึ่งเสมอมา พระคาถาขอนิมิตโชคลาภจากหลวงปู่หมุน นะมะ พะทะ อิติอรหัง อุทปาทิยานัง พุทธนิมิตตัง อุปปันนังโหติ พระคาถานี้ใช้ภาวนาให้เห็นเป็นตัวเลข หรือนิมิตมาบังเกิด ให้ปรากฏในจักขุทวาร มโนทวาร ถ้าหากไม่มาปรากฏให้เห็น ก็จะฝันเห็น หรืออธิษฐาน ภาวนา ขอนิมิตให้ได้ตามความปรารถนา สัพพะสุขัง จะมหาลาภัง ภวันตุเม สัพพะโกธัง วินาศสันติ สังโฆ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะโมพุทธายะ มะอะอุ เมตตาจัมมหาราชปุตตี ราชปุตตา สัมมนา จากนั้นก่อนนอนก็ให้ระลึกถึงหลวงปู่หมุน และบุรพาจารย์ของท่าน และภาวนาไปจนกว่าจะหลับดังนี้ พุทโธ พระอรหัง พุทธนิมิตตัง อิติ พระคาถานี้ ภาวนาก่อนเข้านอน ถึงจะมีเหตุร้าย เหตุภัยอันตราย ก็จะบันดาลให้รู้สึก ทั้งเกิดสิริมงคล ทั้งเทพเจ้าคุ้มครองรักษา และเกิดโชคลาภ สักการะมาก ด้วยต้องการประสงค์สิ่งใด ให้ภาวนาพระคาถานี้ เพื่อจะขอนิมิตฝันก็จะปรากฏให้เห็น ด้วยเดชบุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุน มหาเถระ5แผ่นดิน ผู้สำเร็จมหาวิชาธาตุสี่ของสมเด็จรุ่น ในหมู่ของพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่า ชื่อของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครูบาอาจารย์ ที่มีการพูดถึงในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นกลุ่มของพระภิกษุสายเหนือโลก มีเรื่องราวอภินิหาร ถึงขนาดมีตำนาน การพาลูกศิษย์หายตัว จากจังหวัดศรีสะเกษมาปรากฏตัวอีกทีที่กรุงเทพ สำหรับหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เกิดในสกุลศรีสงคราม หรือ แก้วปักปิ่น ถือกำเนิดเมื่อ วันพฤหัสบดี เดือน 5 ปีชวด พ.ศ. 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่อหัว มีอาชีพทำไร่ทำนา เป็นเด็กยากจน แต่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ต่อมาบิดามารดาเห็นแววทางด้านพระพุทธศาสนา จึงให้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุแค่ 14 ปี และนำไปฝากกับท่านพระอาจารย์ศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ซึ่งเป็นพระที่เชี่ยวชาญ ด้านกรรมฐานและมีวิชาอาคมที่เก่งมาก ท่านบวชเมื่ออายุได้ 23 ปี พ.ศ. 2460 ได้เข้าอุปสมบทหมู่ จำนวน 9 รูป โดยหลวงปู่เป็นรูปที่ 9 โดยมีโยมลุงของท่านเป็นเจ้าภาพ โดยมีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และหลวงพ่อผุน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า ทิตสีโร แปลว่าผู้มีศีลที่ตั้งมั่น จากนั้นได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆในแถบนั้นเป็นเวลา 4 ปี ก่อนออกแสวงหาครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆ เพื่อศึกษาคันธุระ และวิปัสสนาธุระในชั้นที่สูงๆขึ้นไป ก่อนที่จะออกเดินทางหาความรู้ ศึกษาศัพท์วิชา และศึกษา มูลคจารย์ที่กรุงเทพ ก่อนที่จะเดินทางออกศึกษาวิชาอาคม ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็น พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ พระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ สืบวิชามีดหมอจากหลวงพ่อเดิม จากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้ว และเรียนวิชามหาธาตุสี่ ในสายสมเด็จลุนนครจำปาสักจนสำเร็จ หลังจากนั้น หลวงปู่ก็กลับมาจำพรรษา ที่วัดบ้านจาน จนได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส และพระอุปัชฌาย์ รับสมณศักดิ์เป็น พระครูชั้นประทวน ที่พระครูหมุนทิตสีโร หลวงปู่ได้ปฏิบัติศาสนกิจ ตามที่ได้รับมอบหมาย เป็นเวลาถึง 20 ปี จึงลาออกจากตำแหน่ง ต้องการใช้ชีวิตที่เหลือ เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ปฏิบัติพระวินัยวิปัสสนาธุระอย่างเดียว ประมาณปี 2587 ในช่วงที่หลวงปู่อายุ 50 ปี ท่านเก็บบริขาร ออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าดงดิบโดยลำพังแต่เพียงผู้เดียว และในช่วงนี้เองที่หลวงปู่ได้พบกับท่านพระอาจารย์จอย และอาจารย์ขวัญ วัดป่าหนองลม ในระหว่างที่หลวงปู่ธุดงค์โดยบังเอิญ พระอาจารย์ทั้งสองจึงได้นิมนต์หลวงปู่โปรดญาติโยมที่วัดป่าหนองลม หลังจากที่หลวงปู่หมุนเดินธุดงค์แสวงธรรมอยู่หลายสิบปี ประมาณปี 2520 ท่านจึงกลับมาที่ยังวัดบ้านจาน ซึ่งวัดบ้านจานในยามนั้น มีอายุมากกว่า 200 ปี อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม ท่านจึงได้กลับมาพัฒนาวัด สร้างอุโบสถขึ้นมา ด้วยหยาดเหงื่อและแรงจิต ทำให้อุโบสถเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น ปีพ.ศ. 2464 หลวงปู่หมุนเริ่มออกศึกษาแสวงหาประสบการณ์ โดยได้ไปร่ำเรียนวิชาเวทวิทยาศาสตร์ และสมถกรรมฐาน จากครูบาอาจารย์หลายสำนัก ศึกษาวิชาอาคม ที่สำนักตักศิรา แห่งบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กระทั่งศึกษาคัมภีร์มหาพุทธาคม อันเป็นแม่บทแม่แบบของคัมภีร์ปัทมัง คัมภีร์อภินิเจ คัมภีร์มหาราช คัมภีร์ตรีนิสิงเห ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งอำนาจจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำราพิชัยสงคราม เช่น คัมภีร์นิติปกาสิทธิ์ และคัมภีร์ธนูระเวท ว่าด้วยการแต่งเครื่องครอบมนในสงครามเป็นต้น นอกจากนี้ท่านยังได้ช่วยเหลือลูกศิษย์และสหธรรมิกอีกหลายวัดเช่น วัดป่าหนองลม วัดโนนพึ่ง วัดซับลำไย และคณะศิษย์วัดสุทัศน์ โดยการสร้างถาวรวัตถุของวัด จนเป็นที่มาของวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในหลายรุ่นต่อมา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังแทบทุกรุ่นที่ท่านจัดสร้างขึ้นมา จึงเป็นที่นิยมในหมู่ศิษยานุศิษย์โดยเชื่อในพลังแห่งบุญญาฤทธิ์จิตตานุภาพของท่าน จนกระทั่งเมื่อเวลา 7:30 น.วันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2546 หลวงปู่หมุน ทิตสีโร พระอมตะเถระ5แผ่นดิน แห่งวัดบ้านจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มรณภาพลงอย่างสงบบนกุฏิของท่าน สิริอายุ 109 ปี 86 พรรษา